ถ้าเลี่ยงไม่ได้ต้องตากผ้าในบ้านจริงๆ ทำยังไงไม่ให้เหม็นอับ ไปดูกัน ช่วงฝนตกแบบนี้หลายบ้านต้องจำใจตากผ้าในบ้านใช่ไหมครับ แต่พอตากเสร็จทีไร กลิ่นอับนี่หึงมาเลย แต่ไม่ต้องห่วงครับ ผมมีวิธีง่ายๆ ที่ช่วยลดกลิ่นอับได้จริง เคล็ดลับง่ายๆ คือ เว้นระยะผ้าให้ห่างกัน อย่าแขวนซ้อนกัน เพราะอากาศจะหมุนเวียนไม่ทั่ว เปิดพัดลมหรือหน้าต่างให้ลมผ่านให้ได้มากที่สุด แค่มีลมหมุนเวียนผ้าจะแห้งไวขึ้นเยอะ ไม่อับแน่นอน ถ้าเป็นห้องแอร์ให้ใช้โหมด Dry ของแอร์จะช่วยดูดความชื้นในอากาศออก และอย่าเปิดโหมด Cool เด็ดขาด ห้อยถ่านไม้หรือเบกกิ้งโซดาไว้ใกล้ๆ จะช่วยดูดกลิ่นและความชื้นได้ดีมากๆ จำไว้นะครับ กลิ่นอับไม่ได้มาจากผ้า แต่มาจากความชื้นในอากาศ ลดความชื้นได้ กลิ่นอับก็หายแน่นอนครับ นี่คือเคล็ดลับๆ จากพ่อใหญ่บ้าน นำไปปรับใช้มีประโยชน์แน่นอนครับ แล้วสงสัยไหม ทำไมแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดต้องเรียงตัวอักษรแบบนี้ ทำไมไม่เรียง A B C D ไปเลย